สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายเล็ก at YouTube เช่นเคยค่ะ มาค่ะ วันนี้ยายเล็กจะพามากินข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ เป็นอาหารเวียดนามเนาะ มาค่ะ มากินด้วยกัน น้ำชิม น้ำชิม ต้องราดน้ำชิมลงไปก่อนนะคะพี่น้อง เบ้ย คือหลายแถนอกพี่น้องเอ้ย คนลาวกิน อาหารยวนเด้อพี่น้องเด้อ คนลาวกินอาหารยวนเด้อพี่น้องเด้อ เบ้ย ก็ใส่หลายแท้จะ เน็ตเน็ตเลยบุยบุยบุยอุ้ยพี่น้องจ๋า มาสละละ ปาดโถ <laughs> มาเด้อค่ะ มามามา เป็นตาแสบบ่ได้กินโดนแล้ว ลองกันเด้อ จักบาทบังเด้อ เว้ย ผักก็มีได้พี่น้อง อยากก็กินเด้อผักพี่น้องเอ้ยผักกันหลายอยู่เด้ พุ่นน่ะ คือตอนใหญ่แต่ละพี่น้องจ๋า โอ้โหเบลอบลาเลยพี่น้องดู พุ่นนะ โอ้โห หล่อจัง <laughs> ตอนใหญ่โพด มันสิล้มปากบ่เยเลย นี่แน่ มาค่ะ อืมแต่แสบ บ่ได้กินนานเนาะค่ะเนาะ เป็นอาหารเวียดเนาะพี่น้องเนาะ อาหารเวียดเด้อ <laughs> มาค่ะ อืม แซ่บด้วยเหรอ น้ำจิ้มจะออกนัวๆหวานน้ำแล้วก็เปรี้ยวนิดๆค่ะนัวนิด เปรี้ยวหน่อย หวานนำค่ะ แซ่บ มาค่ะ อืม กินได้บ่นอลองมากันดู ขี้หอมได้พี่น้อง ยายเล็กเป็นคนมากินผักเนาะค่ะเนาะ กินผักได้ทุกชนิดป๊าดพี่น้องตอนนี้แม่ ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> อึ๊บ ตึม กินเมิดหาข้ามกับอิ่มเลยได้พี่น้อง พอมันค่ำใหญ่แห้ง มีหมูย่อโรยนำด้วยค่ะเนี่ยหมูยอนะคะ หมูยอโรยค่ะ อืม มีพริกสดนำ ย่านบ่กินอยู่พริกสด เป็นหยังย่านเผ็ดค่ะพี่น้อง อุ้ยดูดิคำเบิ่มเทิมเลยห้าคำก็อิ่มแล้วค่ะ อืม หอมพี่น้อง แก้หวัดดีค่ะโล่งจมูกเนาะค่ะเนาะ เอาแต่คำใหญ่ๆนี่ล่ะมันจังอิ่มไวเนาะพี่น้องพุ่นน่ะบุ้ย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะที่กินคำใหญ่ <laughs> ที่หอมเด้อค่ะเนี่ย นี่ก็กินได้เด้อพี่น้อง กินได้ค่ะกินได้อืม แต่พริกบ่กินนะคะเนี่ยน่าจะเผ็ดเนาะค่ะมันแดงจึงคืงพริกสุกก็จริงแต่ว่าเผ็ดเนาะค่ะเนาะ อืมกรอบ โหระพา อันใหญ่อีหลีพี่น้อง ข้างข้างในก็จะ เป็นใส่เนาะค่ะเนาะ ผักแป้น จะผัดหมูใส่ผักแป้นแล้วก็มาห่อด้วยแป้งค่ะ อืม มาเด้อค่ะใกล้จะเหมือนแล้วเด้อ ใกล้จะเหมือนแล้วพี่น้อง ไผมาสาบบ่ได้กินเด้อ <laughs> นะคะเนาะ ขอถั่วจักบาทมึงดู อุ้ยถั่วพี่น้อง <laughs> ถั่วถั่วพี่เห็นดีแท้วะอุ้ย พูดไม่สุภาพพูดไม่เพราะยายเล็ก <laughs> แม่นปะคะ พูดไม่เพราะยายเล็ก อืม ถั่วถั่ว อืม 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 ครับ น้ำจิ้มจะออกหวานหวานเลยค่ะไม่หวานบ่แสบเด้อพี่น้อง ต้องหวานน้ำค่ะจังแสบ พริกบ่กินแล้วค่ะมันเผ็ด <laughs> มาค่ะ มันนี่เยอะเลยกะอิ่มค่ะพี่น้อง <laughs> มาเด้อ กินอาหารเวียดเหมือนด้วยกัน อ่า โอ้ย น้ำจิ้มเนี่ย ย่วยย่วยเป็น น้ำตาลเลยค่ะ อืม อือหือ มะเขือเทศค่ะเอาไว้ตำส้มตำนะคะเนาะ อืม อืมถั่วไหม พี่น้อง อืม อืม กินแบบไวเด้อค่ะ อืม อืม ใกล้จะสำเร็จละตู้ลงไป ใกล้จะสำเร็จละพี่น้อง อืม ใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะ กินเหมือนนี้ยายเล็กก็สิอิ่มนะคะเด้อ บ่อิ่มจังไดมีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะ อืม ครับครับ เพราะในแถวต้นสุดท้ายเนี่ย แก้หวัดเนาะค่ะเนาะ อืม อืม แก้หวัดค่ะ อืม อืม <laughs> โอ้ย เห็นตาไล่จานเอาโหลดพี่น้องบัดตาเนี่ย เกี่ยงเท่าไรว่าบ่เกี่ยงพี่น้องจ๋า อืม เห็นตาไล่ถ้วยค่ะ คักแห้ง กินเกลี้ยงแห้งยายเล็กเจ้า ก็มันอร่อยนี่นะแม่นบ่คะ แซ่บพี่น้อง อืม กินกับข้ามใหญ่โพด มันสิแข็งได้ยายเล็ก อืม อืม มัดอีหลีอีหลอ เกี่ยงแม่นแล่นพี่น้องเอ้ย เอาไว้ตำส้มตำค่ะ อืม จับ จับค่ะ นานๆกินที่เนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่เขามาติดตามรับชมเด้อค่ะ เขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติ๊ง ให้ยายเล็กนำพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ